ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้โดยชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทชาวพุทธทั่วไปที่สนใจในการให้จะฟังธรรมะ ตอนที่แล้วได้กล่าวถึงกรรมโดยทั่วไปคือกรรม2ประเภท และกรรม12ประเภท ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3หมวดก็คือ 1. กรรมจัดทำหน้าที่ 2. กรรมจัดตามระดับการให้ผลความรุนแรง 3. กรรมจัดตามกาลเวลาที่ให้ผล วันนี้จะมานำเสนอของ กรรมจัดตามระดับการให้ผลความรุนแรงหรือปากาฐานะปริยายะจตุกะ กรรมประเภทที่ว่ากรรมจัดตามระดับการให้ผลความรุนแรงนี้มีอยู่4ชนิด ได้แก่ครุกรรม กรรมหนัก อาจิณกรรม หรือพวกลักกรรม กรรมที่ทำไม่มาก หรือกรรมที่ทำเป็นประจำ 3. อาสันกรรม กรรมที่บุคคลทำเมื่อจวนสิ้นชีวิต และกตัตตากรรม หรือกตตาวาปนกรรม กรรมสักว่าทำ ทำโดยไม่เจตนา กรรมทั้ง4ชนิดนี้สรุปได้ดังนี้ 1. กรรมหนักครุกรรมครุกรรมหรือกรรมหนัก คัมภีร์อรรถกถาอธิบายว่า บรรดากรรมหนักและกรรมไม่หนักทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล กรรมใดหนัก กรรมนั้นชื่อว่าครุกรรม ครุกรรมนี้นั้นในฝ่ายกุศลพึงทราบว่าได้แก่มหคตกรรมในฝ่ายกุศล ในฝ่ายอกุศล พึงทราบได้ว่าอนันตริยกรรมห้าเมื่อครุกรรมนั้น ยังมีอยู่กุศลกรรมหรืออกุศลกรรมที่เหลือ จะไม่สามารถให้ผลได้ครุกรรมแม้ทั้งสองอย่างนั้นย่อมให้ปฏิสนธิได้ เปรียบเหมือนก้อนกรวด หรือก้อนเหล็ก แม้ประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่เขาโยน ลงในห้องน้ำย่อมไม่สามารถจะลอยขึ้นเหนือน้ำได้ จะจมลงใต้น้ำอย่างเดียวแต่ในกุศลกรรมก็ดีอกุศลกรรมก็ดีก็ฉันนั้นเหมือนกัน กรรมฝ่ายใดหนัก เขาจะถือฝ่ายนั้น ดังนั้นจึงจะสามารถวิเคราะห์จำแนก ได้ว่ากุศลกรรมนั้นมีทั้งส่วนที่เป็นกุศล และส่วนที่เป็นอกุศลได้แก่ นิยตมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดอันดิ่งลงไปเช่นความเห็นผิดแห่งศาสดาทั้งหลายเช่นสุวรรณกัสสปะศาสดาจารย์เป็นต้น และอนันตริยกรรม5ประกอบด้วย มาตุฆาตฆ่ามารดาปิตุฆาตฆ่าบิดาอหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ โลหิตตุปบาทมีจิตคิดประร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตในห่อโดยจิตคิดร้าย และสังฆเภท คือทำลายสงฆ์ให้แตกกันส่วนครุกรรม ที่เป็นฝ่ายกุศล ก็มีเพียงอย่างเดียวคือมากตกรรม คือกรรมเกิดจากการได้ฌาน กรรมเกิดจากการได้ฌาน ครุกรรมเป็นกรรมหนักมากจนสามารถที่ใช้ผลแก่บุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรมในชาติที่สอง คือในชาติหน้ากรรมอื่นๆไม่มีอำนาจที่จะสามารถกางกั้นการให้ผลแห่งครุกรรมนี้ได้ นอกเสียจากจะเป็นครุกรรมด้วยกันเท่านั้น ครุกรรมใดมีกำลังแรงกว่าครุกรรมนั้น ยอมทำหน้าที่เป็นตัวเอก หรือผู้นำเป็นตัวให้ผล ส่วนครุกรรมที่มีกำลังอ่อนกว่าก็เป็นเพียงตัวช่วยอุดหนุนแต่ก็ยังเป็นครุกรรมอยู่ หากไม่มีครุกรรมที่กำลังแก่กล้ากว่าแล้ว ก็จะต้องเข้าทำหน้าที่เป็นตัวเอกคือหรือผู้นำคือให้ผลแก่ผู้เป็นเจ้าของกรรมอยู่อย่างนั้นแน่นอน ตัวอย่างเช่นพระเทวทัตและพระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นต้น ครุกรรมประเภทอนันตริยกรรม5นั้นได้แก่มาตุฆาต ฆ่ามารดาปิตุฆาตฆ่าบิดาอหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์โลหิตตุปบาททำร้ายพระเจ้าถึงห่อพระโลหิต และสังฆเภทคือทำให้สงฆ์แตกกัน เราจะเห็นได้ว่าครุกรรมทั้ง5นั้นเป็นกรรมที่หนักและรุนแรงมาก แต่กรรมหนักที่สุดนั้นนั่นก็คือสังฆเภท เพราะครุกรรม4ประเภทแรกนั้นเป็นกรรมที่ฝ่ายบรรพชิต และฝ่ายฆราวาสกระทำกรรมได้ ส่วนสังฆเภทนั้นเป็นอนันตริยกรรมที่พระภิกษุสงฆ์กระทำเท่านั้น ฝ่ายฆราวาสไม่สามารถจะกระทำได้ จึงถือได้ว่า สังฆเภทเป็นอนันตริยกรรมที่หนักที่สุด ดังข้อความที่ว่าดูกรบาลี สังฆเภทกรรมนี้ภิกษุณีก็ไม่อาจกระทำได้ นางสิกขามานาสามเณรสามเณรี อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่อาจที่จะกระทำได้ พระภิกษุผู้เป็นปกตัตตะมีสังวาสเสมอกันตั้งอยู่ในสีมาเดียวกันเท่านั้นจึงจะทำสังฆเภทกรรมนี้ได้ ครุกรรมจึงเป็นกรรมที่ผู้ที่จะกระทำกรรมนี้จะต้องสำรวมระวังให้ดี ให้ทำแต่กรรมดีหากกระทำกรรมลงไป แล้วไม่สามารถจะหนีครุกรรมนี้ไปได้ ถึงแม้ว่าจะเคยเป็นผู้เคยสร้างกรรมดีเป็นมหากุศลมาสักเท่าไหร่ก็ตามเช่นสร้างสถูปเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชามีไม่รู้กี่ครั้ง มีศรัทธาให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์มาในครั้งก็ดี โชคดี ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดีกองบุญกุศลเหล่านี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ หากครุกรรมใด ได้ทำหน้าที่ของมันเองแล้ว ไม่มีอำนาจใดจะมา ขวางกั้นอนันตริยกรรมที่เขาทำไว้ไม่ได้เป็นอันขาด ต้องรับผลของกรรมนั้นคือถูกฉุดกระชากลากลง ไปสู่บังเกิดเป็นสัตว์นรกถูกไฟนรกไหม้อยู่ในอเวจีมหานรกอย่างแน่นอน ต่อไปกรรมที่สองก็คือ กรรมที่ทำไม่มาก หรือกรรมที่ทำเป็นประจำเรียกว่าอาจิณกรรมหรือพหุลกกรรม คำพิอกถาอธิบายว่า บรรดากุศลกรรมและอกุศลกรรมกรรมใดมาก กรรมนั้นชื่อว่าพหุลกกรรม พหุลกกรรมนั้น พึงทราบด้วยอำนาจการเสพจนคุ้นที่ได้แล้ว ตลอดกาลนานอีกอย่างหนึ่งในฝ่ายกุศลกรรมที่มีกำลัง กรรมใดที่สร้างโสมนัสให้ในฝ่ายอกุศลกรรมกรรมใดที่สร้างความเดือดร้อนให้กรรมนั้นที่ว่าพหุลกกรรม เปรียบเหมือนเมื่อนักมวยปล้ำสองคน ขึ้นในเวทีคนใดมีกำลังมากกว่าคนนั้นก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งล้มแพ้ไปได้ฉันใด พหุลกกรรมก็ฉันนั้นเหมือนกันก็จะทับถมกรรมพวกนี้ ที่มีกำลังน้อยกว่า ให้ชนะไปกรรมใด มาก โดยการเสพจนคุ้นหรือมีกำลังโดยอำนาจ ทำให้เดือดร้อนมากกรรมนั้นจะให้วิบากเหมือนกรรมของพระเจ้า ทุตตะ คามินีอภัยเป็นต้น อาจิณกรรมทั้งที่ฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศล ฝ่ายกุศลได้แก่การทำบุญให้ทานรักษาศีล สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน นี้เป็นประจำทุกวันเป็นต้น ฝ่ายอกุศลได้แก่การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม มุสาวาทดื่มสุราเป็นประจำกระทำทุจริตเป็นประจำเป็นต้น การกระทำเหล่านี้เป็นการกระทำเป็นประจำจนเคยชินเรียกว่าอาจิณกรรมหรือพหุลกกรรม ตัวอย่างเช่นเรื่องพระเจ้าทุตตคามินีอภัย พระเจ้าทุตตคามินีอภัย เป็นกษัตริย์ที่มีปัญญาธิการ ประกอบด้วยสติ ปัญญาอุตสาหะมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งพระองค์รบแพ้พวกทมิฬจึงได้หลบหนีไปพร้อมกับพวกอมาตย์พี่เลี้ยงคนสนิท ที่ว่าติสอมาตย์หนีไปจนถึงป่าใหญ่แห่งหนึ่ง เกิดความเหน็ดเหนื่อยจึงได้พักสักครู่เมื่อเห็นว่าปลอดภัยดีแล้ว ก็ถามติสอมาตย์ว่ามีอะไรทานบ้างเราหิว ติสอมาตย์มีอาหารพอที่จะรับประทานได้ พระเจ้าทุตถคามินีอภัยคามณีอภัยจึงได้แบ่งอาหารออกเป็น3กอง ติสอมาตย์แปลกใจว่ามีกันอยู่2คน ทำไมจึงแบ่งเป็น3กองจึงได้ถามพระเจ้าทุตถคามณีอภัย ว่าเหตุใดจึงแบ่งออกเป็น3กอง เรามีอยู่เพียงแต่แค่2คน พระเจ้าทุตถคามินีอภัยตอบไปว่า กองที่1เราถวายเป็นพุทธบูชา เป็นการกระทำอาจิณกรรมของเราส่วนที่เหลือ2กอง เราแบ่งกันทานคนละกองด้วยจิตอันบริสุทธิ์และการกระทำเป็นประจำของพระเจ้าทุตถ คามินีอภัย ได้ทราบข่าวถึงพระโพธิยมารกติสะมหาเถระ ผู้ทรงคุณวิเศษรับรู้ได้ญาณจึงเหาะมารับบาตร ที่พระเจ้าทุตคามินีอภัย ถวายแล้วเหาะไปยังวิหาร นำอาหารไปแบ่งให้แก่พระสงฆ์รูปอื่นๆเท่าเท่ากัน เพื่อให้ได้อานิสงส์แห่งบุญทานนี้ เมื่อพระเจ้าทุตคามินีอภัยถวายอาหารแก่พระโพธิยมารกติสะมหาเถระแล้ว ท่านจะหิวเนื่องจากไม่ได้ทานอะไรเลย ความทราบ โดยฌานนะพระโพธิยรักกติสะมหาเถระจึงประทานอาหารร้อนจาก สวรรค์มาให้พระเจ้าทุตคามินีอภัย สวยจนคลายความหิวลงได้ จึงได้เดินทางต่อไป จนถึงเมืองของพระองค์ หลังจากนั้นจึงได้รวบรวมไพร่พล เพื่อมารบพุ่งกับพวกทมิฬอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้สามารถเอาชนะได้และได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ของเมืองนั้นเป็นต้นมา การครองเมืองของพระเจ้าทุตตคามินีอภัย เป็นไปได้โดยความเรียบร้อยจนถึงเวลาที่พระองค์ใกล้จะสิ้นชีพิจักไส อาจินกรรมฝ่ายกุศลฝ่ายอกุศล ก็จะมี ฉุดฆ่าชีวิตของพระองค์ให้ลงสู่นรกเนื่องจากพระองค์ได้ฆ่าชีวิตตัวเป็นจำนวนมากในการ สู้ศึกสงคราม แต่ด้วยอาจินกรรมฝ่ายกุศลที่พระองค์ กระทำมาเป็นประจำเป็นอาจินเขาเข้ามาขัดขวางสู้รบกัน ต่างก็ แย่งชิงกันไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะกันและกัน พระองค์จึงสั่งให้ข้าราชบริพารไปนิมนต์พระสงฆ์มาสวดสังวัตยาให้สดับ จนถึงเวลาใกล้ถึงที่วงคตจิตพลันคิดนิมิตอันบ่งถึงคติ ว่าพระองค์จักได้เสด็จไปอุบัติเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นฟ้า เทวดาพากันเรียกร้องให้พระองค์ไปอยู่ในชั้นของตน พระองค์จึงตรัสกับเทวดาว่ายังไม่ต้องเถียงกัน เราขอถามพระสงฆ์ ที่มี สวดสังวัตยาก่อน ว่าจะไปอยู่ในชั้นใดดีพระสงฆ์ผู้เป็นประธานด้วยเรื่อยฌาน ด้วยอำนาจแห่งฌานจึงบอกว่าให้ไปอยู่ในชั้นดุสิต ซึ่งเป็นชั้นที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ไปอยู่ที่นั้น พระองค์ก็พอพระทัยในการที่ อาจจะไปอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นอย่างมาก และ แล้วในบัดนั้นพระองค์ก็ดับขันธ์ถึงแก่ชีวิตตักสายคือตายลง อาจินกรรมฝ่ายกุศลของพระองค์ซึ่งทำการปราบปรามอกุศลให้ราบคาบ ได้รับชัยชนะแล้วในบัดนี้ ก็ทำหน้าที่เป็นพนักงาน นำพระเจ้าทุตคามินีอภัยไปอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรสุดประเสริฐณสวรรค์ ชั้นดุสิตนะ จากตัวอย่างที่กล่าวยกมานี้ จะเห็นได้ว่าอาจิณกรรมมีสองฝ่ายคือฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศล หากว่าทั้งสองฝ่ายมีปริมาณที่เท่ากันหรือเกือบเสมอกัน เมื่อฝ่ายหนึ่งมีกำลังมากย่อมจะชนะอีกฝ่ายหนึ่งที่มีกำลัง มากกว่านะฉะนั้นเราจึงควรที่จะทำ กรรมฝ่ายกุศลให้มากๆและทำเป็นประจำเพื่อหลีกหนีหรือจะเอาชนะกุศลที่ไม่ดีเมื่อเวลาที่ใกล้ตายจะไปบังเกิดในสุคติไม่ตกไปในอบายภูมิอีกต่อไปบรรยายมาก็พอสมควรต่อเวลา ก็ขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้